ยุคดิจิทัล ธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย แล้วอะไรล่ะเป็นธุรกิจดาวรุ่ง ธุรกิจมาแรง แล้วธุรกิจหรืองานที่คุณกำลังทำอยู่ เป็นดาวรุ่งหรือดาวร่วงกันแน่สวัสดีค่ะ มาพบกันในรายการ Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee มาอัปเดตและรู้ทันยุคดิจิทัลกัน เพราะเราทุกคนอยู่ในยุคดิจิทัลกันแล้วนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้ยินคำทำนายออกมาบอกว่าราศีไหนดีราศีไหนไม่ดีหรือว่าใครอยู่ปีชงกันใช่ไหมคะ และวันนี้รายการ Digital Thailand ก็มีคำทำนายมาบอกกันไม่ใช่คำทำนายราศีใดๆค่ะ แต่เป็นเรื่องราวของธุรกิจดาวรุ่ง ธุรกิจมาแรง และที่น่ากลัวสุดๆกับธุรกิจดาวร่วงปี สองพันยี่สิบ มาบอกกันเพิ่งจะเปิดเผยกันไปกับอันดับธุรกิจดาวรุ่งและธุรกิจดาวร่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดย สิบ อันดับธุรกิจดาวร่วงได้แก่ อันดับหนึ่ง ธุรกิจเช่าหนังสือ อันดับสอง ธุรกิจผลิตโทรศัพท์พื้นฐานและเครื่องโทรสาร อันดับสาม ธุรกิจร้านให้บริการอินเทอร์เน็ต อันดับสี่ ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์และวารสาร ธุรกิจผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ใช้แรงงานเยอะและขายในประเทศ อันดับห้า ธุรกิจหัตถกรรมและเฟอร์นิเจอร์ไม้ ซึ่งเป็นการผลิตในรูปแบบดั้งเดิมไม่มีการปรับตัว อันดับที่หก ธุรกิจการค้าแบบดั้งเดิม อันดับเจ็ด ธุรกิจคนกลาง ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกับคำว่านายหน้าหรือว่าพ่อค้าคนกลางนั่นเองค่ะ อันดับที่แปด ธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์ความจำประเภทฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ อันดับที่เก้า ธุรกิจดั้งเดิมไม่มีการดีไซน์และใช้แรงงานมากอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ ของเล่น และอันดับสิบ ธุรกิจสถานศึกษาเอกชนและธุรกิจร้านถ่ายรูปค่ะ แล้วธุรกิจดาวรุ่ง ธุรกิจมาแรง สองพันยี่สิบ ล่ะ มาคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลวิจัยนี้กันเลยค่ะและตอนนี้ก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธนวรรธน์ พลวิชัยค่ะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้วันนี้มาถึงที่มหาวิทยาลัยหอการค้า
บุกถึงห้องเรียนเลยนะอืมครับ
ใช่ค่ะ นี่นี่คือห้องเรียนเลยใช่ไหมคะ
นี่ห้องเรียนครับห้องเรียน
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปบรรยายต่อด้วยแต่เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับอาจารย์ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะถึงเรื่องของธุรกิจรุ่งและธุรกิจร่วง
ใช่พอเสร็จแล้ว ครับได้ครับยินดีฮะ อืม ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของธุรกิจรุ่งกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ก็มี สิบ อันดับที่เราจะพูดถึงกันนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดนึงว่า
อืม ครับ
เอ๊ะ แล้วการที่ได้มาผลสำรวจนี้เนี่ยคือทำมายังไง
ครับถ้าเป็นหลักวิชาการง่ายๆนะครับคือจุดแรกเนี่ยมันมาจากการสังเกตแล้วก็ตั้งสมมติฐานอันที่สองเนี่ยมาจากการสำรวจ
ค่ะ ค่ะ
สำรวจเนี่ยมหาลัยหอการค้าไทยเองสำรวจภาคประชาชน
ค่ะ
ทุกเทศกาลเราสำรวจหมดนะครับทั้งปีเราสำรวจหอการค้าไทยทั่วประเทศ
ค่ะ
สำรวจโพลธุรกิจเนี่ยเราก็เห็นภาพนะครับเราทำงานกับหน่วยงานราชการทำดัชนีความเชื่อมั่น ในหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับเราก็ได้ข้อมูลและเราก็ไปดูข้อมูลทุติยภูมิของทางการเช่นข้อมูลการผลิตการใช้กำลังการผลิตยอดการจำหน่ายสินค้านะครับตลอดจนเราใช้เรื่องของกำไรกำไรของแต่ละธุรกิจโดยใช้ตารางปัจจัยการผลิต
ค่ะ อืม
นะครับของทางด้านสภาพัฒน์นะครับเราใช้ตัวตาราง
ค่ะ
ไอ โอ Table เอาทุกอย่างมาผสมผสานแล้วก็ให้คะแนนเหมือนกับปล่อยสินเชื่อ
อืม
คะแนนของแต่ละเรื่องทั้งยอดขายนะครับต้นทุนกำไรภาวะการแข่งขันหรือว่าเทรนด์ของธุรกิจ
ค่ะ
เราก็เลยเอาแนวทุกอย่างมารวมกันและให้คะแนนก็ได้สิบธุรกิจเด่นในแต่ละปีทำมาทั้งหมดประมาณสิบกว่าปีละครับ
อืม ค่ะ แล้วผลสำรวจนี้เนี่ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงคะ?ค่ะ
หลักง่ายๆเนี่ยเอากลุ่มแรกง่ายๆคือสื่อมวลชนนั่นแหละเพราะเอาไปทำข่าวนะครับสองเนี่ยบางทีเราได้ยินสถาบันการเงินบางที่บอกว่ามันเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจในการปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ อืม
อันที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของภาคประชาชนทั่วไปเขาบอกว่าจะได้ให้ลูกเรียนหนังสือได้ว่าเรียนยังไงดีนะครับหรือว่าไปเรียนอะไรอันที่สี่คือคนทำธุรกิจนี่คือว่าอ๋อผมอยู่ในธุรกิจเด่นหรือด้อยเหรอเออถ้าผมด้อยผมปรับตัวยังไงผมเด่นผมต้องเติมยังไง
ค่ะอืม อืม ค่ะ
เราก็จะได้ข้อมูลหลากหลายมากนะครับและเราก็มีสมาชิกหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศเราก็เลยรู้ว่า feedback ที่ตอบกลับมาเนี่ยคนตามเรื่องนี้มากพอสมควรครับ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างงั้นฟังแบบนี้เนี่ย ก็คือสมมุติว่าพอเราบอกว่าธุรกิจตรงนี้จะรุ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องคิดนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าแห่กันไปทำอันนั้นหมดเลย ก็ต้องพิจารณาด้วยหรือเปล่าคะ?
อันนี้เป็นเชิงธุรกิจฮะเป็นเชิงธุรกิจคือแน่นอนว่าถ้าเราทำอะไรเนี่ยเราเข้าไปก่อนมันก็เหมือนกับภาษาธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
blue ocean เนาะก็คือว่าเข้าไปในขณะที่ยังไม่มีใครทำอันนี้จะดีแต่ว่าตอนนี้เราจึงเปิดช่องใหม่ปีนี้เปิดพิเศษนะธุรกิจเสี่ยงคือคือแม้ว่ามันดีแต่มันเสี่ยงเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้านกาแฟชานมไข่มุก
อืมอา
พวกนี้นะฮะแล้วก็ร้านเสริมสวยความงามเพราะว่าคนมันแห่เข้าไปเยอะมากเพราะถ้าคุณเลือกทำเลไม่ดีนะครับแล้วคุณมีกำไรบางเนี่ยแล้วคุณยังลงเข้าไปอีกเนี่ยมันเหนื่อย
ค่ะ โอ้ อันนี้น่าสนใจค่ะ
นะครับแล้วคนเข้าไปใหม่เนี่ยคุณต้องระวังเพราะนั้นเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลเต็มที่นะทั้งรุ่งทั้งร่วงแล้วก็ประเภทมีความเสี่ยง
อืมค่ะ
เป็นข้อมูลประกอบแต่ถือว่าเป็นข้อมูลนะอย่าเชื่อเราร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านต้องดูหน้างานแต่ละพื้นที่ด้วยเพราะแต่ละพื้นที่เนี่ยธุรกิจเดียวกันลงพื้นที่แม้ว่ารุ่งแต่ลงพื้นที่ที่ผิดเนี่ยมันไม่ใช่
ถ้าสนใจ ค่ะ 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 ก็ต้องมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะคะ
ครับ
งั้นเรามาดูเรื่องของธุรกิจรุ่งกันดีกว่าค่ะอันดับหนึ่งเลยก็คือธุรกิจแพลตฟอร์มค่ะเพราะอะไรถึงเป็นธุรกิจรุ่งคะ?
ครับ ครับ คือก็เอาง่ายๆนะงานตอนนี้ชุกใช่ไหมเห็นไหม
<chuckles> ก็ก็ยังรับได้อีกรับได้อีกค่ะ
คือใช่ไหมอ้าวโอเคโอเคเราได้อีกนะนะคือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนพูดภาษาเดียวก็คือว่าคำว่าดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ
คำว่าออนไลน์นะครับหรือว่าคำว่า
ใช่ค่ะ
e-commerce และก็ social network นะครับเราเห็นการใช้โทรศัพท์มือถือที่โดดเด่นแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจติดต่องานซื้อของได้ผ่านเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
จึงทำให้ธุรกิจดิจิทัลเนี่ยเป็น megatrend จริงๆเป็นเทรนด์ของโลกแล้วก็คนเราเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้
อืม ค่ะ
network ต่างๆที่เป็น social network จึงทำให้ธุรกิจห้าอันดับแรกเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในโลกของแพลตฟอร์มของดิจิทัลฮะอันดับหนึ่งคือดิจิทัลแพลตฟอร์ม
ธุรกิจดิจิทัลแพลตฟอร์มก็คือรูปแบบธุรกิจที่สร้างมูลค่าในการอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค ให้ติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้อย่างสะดวก ตัวอย่างธุรกิจดิจิทัลแพลตฟอร์มก็อย่างเช่น Lazada อันนี้เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มห้างสรรพสินค้าที่ให้ผู้คนเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้สะดวกขึ้น หรือว่า Agoda ที่เป็นแพลตฟอร์มการจองที่พัก ช่วยอำนวยความสะดวกให้เจ้าของที่พัก และก็ผู้ที่ต้องการห้องพัก สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นเป็นต้นค่ะค่ะ
แล้วก็มีอีคอมเมิร์ซมีอะไรต่างๆแบบนี้
อ่า อีคอมเมิร์ซนี่ก็เป็นอันดับที่สองนะคะ
ครับ ครับ
อีคอมเมิร์ซ ชื่อเต็มๆก็คือ Electronic Commerce หรือการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งก็คือการทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจที่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง อย่างเช่น การซื้อขายสินค้าและบริการ การโฆษณาสินค้า การโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นค่ะ ในเมื่อ อีคอมเมิร์ซ คือธุรกิจดาวรุ่ง หากใครอยากจะเข้าไปสู่ธุรกิจนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ อาจจะใช้บริการอย่างเช่น Lazada Shopee หรือว่าขายผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก อย่างเช่น Instagram Facebook หรือแม้แต่ ไลน์ Official และเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นไปอีก เมื่อมีบริการที่ให้เราเสมือนกับมีแอปของร้านค้าของเราเองเลยอย่าง gigi เพียงแค่โหลดแอป gigi เพื่อลงทะเบียนเปิดร้านค้าฟรีก่อนนะคะ แล้วก็อัปโหลดข้อมูลสินค้าเข้าไปในแอป ซึ่งทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะจากนั้นก็นำลิงก์ร้านค้าไปใส่ไว้ในโพสต์ขายสินค้าของเราบน Facebook ไลน์ Instagram หรือแม้แต่ TikTok เพื่อให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าร้านค้าบนแอปของเราได้เลย ซึ่งลูกค้าก็จะเห็นสต็อกแล้วก็สั่งซื้อผ่านทางแอปได้เลยทันที ไม่เสียอารมณ์ในการช็อป และประหยัดเวลาในการแชทได้มากค่ะ แอป gigi ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยมัดใจลูกค้าเพิ่มยอดขายได้อีกมากมาย อย่างเช่นฟีเจอร์คะแนนสะสมเมื่อซื้อสินค้าหรือเมื่อแชร์ร้านค้าให้กับเพื่อนๆ การสร้างโค้ดส่วนลดสำหรับลูกค้าที่เข้าใช้งานครั้งแรก ซึ่งทั้งหมดนี้ร้านค้าสามารถทำเองได้ในแอปพลิเคชันเลยค่ะ และเด็ดสุดๆที่น่าจะถูกใจนักช็อปออนไลน์ก็คือ มีฟีเจอร์ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตที่มีให้พร้อมใช้งานในแอป gigi เลย อันเนี้ยช่วยลดความยุ่งยากให้กับเจ้าของร้านในการติดต่อธนาคารได้มากเลยล่ะค่ะ แอป gigi นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์เจ้าของร้านค้าบนโซเชียล ที่ต้องการยกระดับร้านค้าเข้าสู่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซแบบมืออาชีพได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ไปโหลดแอป gigi กันได้ที่ Play Store และ App Store พิมพ์ว่า gigi for Seller ก็จะเจอแล้วค่ะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือธุรกิจเกม
ครับ
ธุรกิจการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ตอนนี้ธุรกิจเกมเนี่ยนะครับพอคนเล่นเกมเยอะ ตอนนี้นั่งว่างๆเนี่ยตามรถไฟฟ้าเนี่ยผมเห็นคนหยิบมาเล่นเกมแล้ว
ค่ะ
พักปั๊บคนก็หยิบแล้วก็เล่นเกม
อืม
เคยมีการขายอาวุธ ขายอุปกรณ์ในเกม แล้วก็มีการสร้างเกม มีการโฆษณา แล้วก็เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ในระดับอาเซียนระดับเอเชีย หรือระดับโลกนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าธุรกิจเกมในบ้านเราเนี่ยเราเก่ง แล้วเราก็เริ่มพัฒนามากขึ้น
อืม
เราก็เลยคิดว่าธุรกิจเกมเนี่ยน่าจะโดดเด่น มหาลัยเราก็เปิดหลักสูตรนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วเราพยายามคิดว่าเราจะจัดงานที่เกี่ยวกับการแข่งขันเกมในระดับประเทศ
อืม อันนี้ก็น่าจะเห็นชัดว่าทำไมธุรกิจเกมถึงจะรุ่งนะคะอันดับต่อไปค่ะธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์อันดับที่สี่
ครับ ครับ อืม ครับ มันก็เชื่อมโยงกัน หนึ่ง สอง สาม เนอะ
ค่ะ
คนก็อยากจะซื้อของ
ออนไลน์
อ่าแล้วคนก็ซื้อของถูกด้วย ถามว่าเอาแล้วไปรับของที่ไหนล่ะ ไม่ต้องรับที่หน้าบ้าน
อืม
ถามว่าใครส่งล่ะ
ค่ะ
ก็หลากหลายฮะ
ค่ะ
จะมีทั้งบริษัท มีทั้งบุคคล การส่งของระหว่างบริษัทในปัจจุบัน ถ้าเราไม่ใช้
อืม
ไลน์ เราไม่ใช้ Messenger แล้ว เราก็อาจจะเป็น
ค่ะ
Messenger ที่เป็นฟรีแลนซ์ไม่ใช่ Messenger ในบริษัท
ค่ะ
หรืออาจจะใช้ตามชื่อบริษัทต่างๆเนี่ยส่งไปส่งมา
อืม
เราเรียกแท็กซี่ผ่านแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่ง
ค่ะ อืม
ผูกพันกับอีคอมเมิร์ซ การบิน low cost airline เนี่ยมันเกี่ยวพันการท่องเที่ยวการทำธุรกิจทั้งหมด เราจะค้าขายในอาเซียนใน ซี เอ็ม วี มากขึ้น
ค่ะ อันดับที่ ห้า ค่ะ ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิต
หนึ่งมันเป็นเทรนด์ว่ามนุษย์เนี่ยต้องการความมั่นคง คนไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีรายได้มากขึ้น เราเป็นประเทศที่มีคนชั้นกลางมากขึ้นนะครับ แล้วก็คนชั้นกลางเนี่ยต้องการป้องกันความเสี่ยง
ค่ะ
พอคนที่มีฐานะมากขึ้นเนี่ยคนจะเน้นสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็จะใช้ประกันในการออม ใช้ประกันในการเติมเรื่องสุขภาพ และป้องกันความเสี่ยง
อืม
คนจะเข้าใจเรื่องประกันมากขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย เช่นญี่ปุ่น เช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย ประกันเนี่ยกรมธรรม์เนี่ยจะมีประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร ของไทยเนี่ยมีประมาณแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรเนี่ยเรามีพื้นที่อีกเยอะมาก
อืม ค่ะ
ดังนั้นธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่มีอนาคตที่โดดเด่น
อืม
สดใส และก็โตวันโตคืน เรื่องประกันเนี่ยยังเป็นเรื่องของการบริหารภาษีด้วยนะ ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
แอล ที เอฟ ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะใช้ประกันเข้ามาเติมในเรื่องของการบริหารภาษี
อืม ค่ะธุรกิจต่อไปค่ะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจมาก ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มและสตรีทฟู้ดค่ะ
อืม ครับ คือเนื่องจาก street food เนี่ยมันเป็นคำเด่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวนะขณะนี้เนี่ยเขาท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่า gastronomy เป็นคำของสหประชาชาตินะครับ คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงอาหาร
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ถ้าเราไปไต้หวันถามว่านึกถึงอะไร
ชาไข่มุกค่ะ
อ่าโอเคฮะแล้วคนก็นึกถึง street food นะครับ
ค่ะ
เวลาคนไทยเขาบอกว่าเป็นอาหาร street food ที่ดีสุดแห่งหนึ่งของโลก
อา
ผมก็อยากพูดเป็นเบอร์หนึ่งนะแต่กันไว้ก่อนอะ
ค่ะ อย่างอาจารย์เอิ้นที่มาจากอเมริกาเนี่ยค่ะ
ครับ อ่ะ
สิ่งแรกที่ที่อยากจะไป
ครับ
บอกว่าขอให้พาไปทานสตรีทฟู้ดหน่อย
ใช่ ของเราดังมากครับแล้วเราก็เริ่มมีมิชลินนะครับที่เป็นร้านเล็กๆที่ไม่ใช่ร้านหรูหรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาหารของไทยเนี่ยเด่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็มีถนนคนเดินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี street food ต่างๆมากมาย แล้วก็สังเกตนะครับพอเรามีเรื่องของ Delivery เนี่ยเราสั่งอาหารที่ไหนก็ตาม เขาก็จะขนส่งไปให้เราเลย ดังนั้นธุรกิจ
ค่ะ
street food เนี่ยจึงเด่นมากขึ้นกำลังซื้อจะเยอะขึ้น เพราะว่ามีพวก Delivery นั่นแหละฮะ
อืม
ที่จะส่งให้นะครับ
ถ้าอยากจะเพิ่มรายได้จากการขายอาหาร
ครับ
ขายสตรีทฟู้ดอยู่ข้างทางเข้าไปเป็นสมาชิกของแพลตฟอร์มที่ส่งอาหารได้
ครับ ใช่
ซึ่งเจ้าของร้านอาหารก็สามารถติดต่อผู้ให้บริการเพื่อให้ร้านของเราเข้าไปอยู่ในดิจิทัลแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีให้เลือกอยู่หลายรายนะคะ ก็อย่างเช่น Grab Food Line Man Lalamove Get Food Panda และก็คาดว่าในอนาคตจะมีบริการฝากซื้อและส่งอาหารแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ แหม เดี๋ยวนี้อยากกินอาหารเจ้าดังๆก็ไม่ต้องเดินทางไปต่อคิวกันถึงที่ร้าน กดใช้บริการในแอปได้เลยค่ะ และยังเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับเจ้าของร้านอาหารอีกด้วยนะคะ
ร้านโจ๊กแม่สากลจ้า ขายอยู่ที่ตลาดสายสัมพันธ์ลำลูกกาคลองสาม แต่ก่อนก็ขายอยู่ตลาดเพียงอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้ก็มีลูกค้าสั่งผ่านแอปวงใน ไลน์ แมน ได้ ก็ขายดีขึ้น ลูกค้าใหม่ใหม่เราก็หลายขึ้น รายได้เราก็เพิ่มขึ้นจ้า
และไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะครับเราได้ยินหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศบอกว่าตอนนี้แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยไปสู่ต่างจังหวัดแล้ว
ได้ ค่ะ
เพราะสตรีทฟู้ดเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นเพราะมีแพลตฟอร์มในการส่งสินค้าครับ
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะ จะได้รวยยิ่งขึ้น
อืม
รุ่งอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะสำหรับธุรกิจอาหารค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อันดับที่ เจ็ด มาแล้วมาแน่ค่ะ กับธุรกิจรุ่งอย่างธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ เพราะเรากำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุกันแล้วนะคะ ส่วนอันดับที่ แปด เป็นเรื่องของธุรกิจ fintech ก็คือกลุ่มธุรกิจที่ประยุกต์การใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้การบริการที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันดับที่ แปด นี้ก็ยังรวมไปถึงการชำระเงินผ่านระบบเทคโนโลยีและธุรกิจพลังงานด้วยค่ะ
ธุรกิจต่อไปค่ะ ธุรกิจก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐาน ธุรกิจที่ปรึกษากฎหมายและบัญชี
ก่อสร้างเนี่ยเป็นเมกะเทรนด์ของประเทศไทย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นการก่อสร้างในช่วง
อืม
ห้า ปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
และต่อไปจะมี อาร์ เซป ด้วยการรวมกลุ่มอาเซียนบวกหก
อืม
คือทุกคนเนี่ยจะมาลงทุนในไทยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายและบัญชี ตอนนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่ามันมีกฎหมายเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ภาษีที่ดิน
ค่ะ
บัญชีก็มี ที เอฟ ไอ เอส เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายและบัญชี และเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยจึงทำให้ที่ปรึกษาทางกฎหมาย และที่ปรึกษาทางบัญชีและการเงินเนี่ยมันจะโดดเด่นมาก ตอนนี้คนใช้กฎหมายเยอะมาก
อืม จริงค่ะ
ฟ้องร้องกันอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎหมายเยอะ และบัญชีจะต้องทำให้ถูกต้องตามมาตรฐานครับ
อืม อืม เทรนด์ประเทศไทยนี่เริ่มคล้ายๆกับอเมริกาแล้วนะคะเรื่องนักกฎหมายนี่คือสำคัญมากเลยในอเมริกา
ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะ อันดับที่ สิบ ค่ะ ธุรกิจความเชื่อแล้วก็เรื่องของความสวยความงามการท่องเที่ยว
อืม ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยความสวยความงามเราก็ไม่อยากที่จะปล่อยไปนะครับ เพราะว่าเรื่องความสวยความงามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งมานาน เพราะฉะนั้นความสวยความงามคือคนพอมีเงินปั๊บ อันนี้เด่นเป็นปกตินะครับ สำหรับในเรื่องของทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ย คือคนพอมีตังค์มักจะเที่ยว แล้วก็ต่างชาติเนี่ยเขาก็มาเที่ยวไทย
ค่ะ ค่ะ
ไทยก็จะเที่ยวเมืองรอง ไทยก็ไปเที่ยวต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ
อืม
เราเชื่อว่าพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นในปีนี้เนี่ยคนก็จะเที่ยวกันมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องความเชื่อ อันนี้ชัดเจนมาก เราเคยเห็นคนบูชาลูกเทพ
ค่ะ
เราเคยเห็นคนซื้อบัตรเหมือนคาร์ดแล้วก็ไปแตะถังน้ำมันแล้วคิดว่ามันจะประหยัดน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
เราเห็นบางอย่างที่ห้อยแล้วเนี่ยสามารถที่จะเสริมโชคลาง สวมใส่เสริมโชคลาง เราเห็นเยอะมาก และนานาชาติก็ใช้ครับ
ค่ะ
ธุรกิจความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นจิตวิทยาของคนเนี่ย คนมีศรัทธามีความเชื่อ
อืม
ทั้งความเชื่อทางศาสนา หรือความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับ เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ไปไหว้พระเก้าวัดเพื่อมีความสุข เรื่องแบบนี้เนี่ยมันทำให้ธุรกิจเหล่านี้โดดเด่น และจะเด่นวันเด่นคืน
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสังคมมันเปลี่ยนแปลงเยอะผันผวนเยอะ คนต้องหาที่ยึด
ดูเหมือนว่าพอยิ่งสังคมยิ่งเจริญขึ้นทางด้านวัตถุ
ครับ
ธุรกิจด้านความเชื่อก็จะรุ่งตามไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับจริงๆเราใช้ความเชื่อและศรัทธานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนค้นหาทุกอย่างแล้วปรากฏว่าความสุขในชีวิตมันมันไม่ใช่สิ่งที่เขาหาอยู่เช่นเงินทองชื่อเสียงอำนาจวาสนาแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามศาสนา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ดังนั้นเราจะเริ่มเห็นทัวร์ศรัทธา ทัวร์ศาสนา ทัวร์ไหว้พระ
ค่ะ
ทัวร์ไปตามรอยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาเราคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดมากขึ้น
อืม เอาละค่ะ และนี่ก็คือ สิบ ธุรกิจดาวรุ่งของปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ธนวัฒน์มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในธุรกิจไหน อาชีพใดๆ จะอยู่ในโหมดธุรกิจดาวรุ่ง หรือธุรกิจดาวร่วง ในยุคดิจิทัลแบบนี้ แค่เรามุ่งมั่น แล้วก็พร้อมปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ และรู้ทันยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นดาวรุ่งได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ